สวัสดีครับพี่กอง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
มาแตะลักสิบเนาะ
ค่ะ
มาแตะลักสิบบนมาแต่ศูนย์ท่านผู้ชม จับคู่บ่เขา
ค่ะ
จับคู่บ่เขาก็คือบ่เขานี่พี่น้องนะครับ
ค่ะ
ชุดบนหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยพี่น้องศูนย์มาหลักสิบ
ค่ะ
นะครับหลักหน่วยพันเป็นห้าบ่มีเก้านะครับ
ค่ะ มีเก้า
จับคู่ไม่เข้านะครับ ชุดล่างกะบ่เขาเนาะ
ค่ะ
เอาได้ปรับเปลี่ยนสูตรบ่งวดนี่
ค่ะ ปรับอยู่
ปรับเปลี่ยนสูตรอยู่เนาะ
ปรับหลักกันอยู่
ปรับหลักกันอยู่บ่
ค่ะ
เออ กาศูนย์นี่มาหลักสิบอยู่เนาะ
ค่ะ
เอา ฝนตกบ่วังสองสามมื้อนะ
ตกอยู่ค่ะ
เอามือนั่นกับบ้านนี่ตกแห้งอยู่ดิ
เออมื้อนั้นล่ะมันตกแห้งค่ะ
เออ
ฟ้าดังพวก
<laughs> มื้อมาอันนี่เนาะ
เออ
ค่ะ
ฝนก็มาตกแห้งมื้อนั้น
เออ เออ
ฟ้าก็แห้งฝนก็แห้ง
ค่ะ
เออเอา
ค่ะ
มาเบิ่งน้ำกันบัดเนี่ยนะครับงวด
เบิ่งงวดนี้
1มิถุนายน
สิเป็นจั่งใด
2568นะครับสูตรบังเงาะพี่กอง
สูตรบักเงาะ
FC พ่อใหญ่แม่ใหญ่จังถาเบิ่งบ่าวเฒ่าเขียนให้ได้อพี่น้องเด้อนะครับถ้า
เงาะ
บ่ชัดหรือจังใดเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้ไม่เขียนให้ชัดๆให้
ปรับใหม่
สูตรนี่บ่ปรับไหม
ปรับใหม่ค่ะ ปรับหลักใหม่
ปรับใหม่
ค่ะ
นะครับ นะครับ ปรับเปลี่ยนมาเป็นสูตรนี้
ค่ะ สูตรเก่าล่ะปรับหลักใหม่
ปรับหลักไหม
ค่ะ
ฟังไหนฟังนี่บ่
ฟังนี่ล่ะค่ะ
อืม
ปรับหลัก อันนี้หลักร้อยอยู่ข้างบนเนี่ย
ครับ ครับ
หลักร้อยมี4กับ6เน้นที่ 6หลักสิบมี1
ครับ ครับ
เอา1ตัวเดียวงวดนี่
หนึ่งตัวเดียว
เอา1ตัวเดียวเลย
ครับ
หลักหน่วยมี0กับ1เน้นที่ 1ค่ะ
ครับ อืม
จับคู่เน้น611
ครับ
คู่รอง610
ครับ
สองตัวเน้น11ตัวรอง10ค่ะ
แค่นี้
แค่นี้ค่ะ
เอา
เอาเน้นๆไปเลย
อืม
ต้องเอาหลายตัว
เอาซ้ำนี้เลย
เอาซ้ำนี้เลยงวดนี้
พี่น้องได้หน่อยคู่หน่อยตัวเอ้า
ได้หน่อยคู่
แล้วสูตรนี้เป็นสูตรได้เนี่ย
กระสูตรบนคือกันนี่แหละค่ะคนละฟัง
เอาแต่ว่าสูตรนี้คือไอ เอาจากสูตรที่มันเข่ามันบ่
ค่ะ อันนี้กับคนละสูตร
อืม
อัน
อืมมีสองสูตร
มีสองสูตรบนคือกันคนละฟัง
ครับ
อันนี้ก็ตั้งหาก
อืม
อันก็ตั้งหาก
สองสูตร
สองสูตรนี่ค่ะ
ชุดบน
สูตรบนค่ะ
สูตรนี้หลักร้อยได้
ได้4กับ 6 เน้นที่6
สี่กับหก อืม หลักสิบหนึ่ง
หลักสิบ1ตัวเดียว
หลักหน่วยศูนย์กับหนึ่ง
0กับ1เน้นที่ 1
ก็คือแค่10กับ11 11 ตัวเน้น
ค่ะสองตัวนั่นหนึ่งตัวเน้น
อืม
งวดนี้
จะมา11บ่พี่น้องหรือจังใด
กับบ่จักเลยค่ะ มัน
เอาถ้าสูตรนี้เด้สูตรนี้บ่เด่นบ่สูตรนี่
สูตรนี้ก็เด่นคือกัน
สูตรนี้หลักร้อยตัวใดสูตรนี่
หลักร้อยนะมีอัน2นี่
นี่บ่ หลักใดเป็นหลักใด
นี่หลักร้อยนี่2
ครับ
277นี่ตัวเน้นนี่
ครับ อ่า
277 2 221
ครับ
เออ 227 นี่
ครับ
แล้วก็ 271
ครับ
221 นี่ค่ะ
ถ้าสูตรถ้าสูตรนี่เน้น 77
เน้นที่สองหลักร้อย ค่ะ เน้น 77 ค่ะ
ตัวรองคือ 71
71
71
27
27 21
21 มีเท่านี้ค่ะ ค่ะ ค่ะ สูตรนี้เด้
สูตรนี้คือ 71 71 77
77 ตัวนี้
แล้วก็ 27 21 แค่นั้นสูตรนี้
มีเท่านั้น
สูตรรอง
สูตรรอง
ท่านผู้ชมเอาสูตร บ่าวเฒ่าจะเขียน
ค่ะ
อันนี้สูตร แต่ว่าให้เน้นสูตรนี้บ่
ให้เน้นสูตรนี้ค่ะ
พี่น้อง นี่ครับ เพิ่นมีสองสูตร สูตรนี้หลักร้อย 4 กับ 6
ค่ะ
นะครับ หลักสิบ 1 หลักหน่วย 0 กับ 1
0 กับ 1 เอ้า เน้นที่ 1
คือได้แต่เบิ้ลงวดนี่
มันมีเบิ้ลเลยเด้
11 กับ 01
11 กับ 01 เท่านั้นค่ะ
เป็นตามาบ่ล่ะพี่น้อง
จักค่ะ
เออ เอานะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้กับชุดบนพี่น้อง มีสองสูตร
เลขบ่งามดอกงวดนี่
บ่งาม แต่ว่ากะหามักเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะครับ ชุดบนนี่เฮาก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้องนี่ ชุดสามตัวนี่นะครับ
ค่ะ
611 610
คันสิกันก็กัน 14 กับ 16 ก็ได้
เอ้า
กันไปเป็นหลักร้อย ไปเป็นหลักร้อยก็ได้ตัวกันมัน เพิ่มเป็น 14 กับ 16 เป็นตัวกันก็ได้
เพราะว่ามันอยู่หลักร้อยเด้
ค่ะ มันไปตัว
แต่ว่านั่นเฮากันนี่เด้ เอาสูตรรองให้เพิ่นเขียนสูตรรองให้เพิ่น
ค่ะ
77 77 71 27 21 พี่น้อง
สูตรรองนี่ก็ได้
นะครับ ผู้ใดมักสูตรรองเพราะว่าสูตรนี่สูตรเน้นมีแค่
ค่ะ
10 กับ 11
ค่ะ
เน้น 11 กับ 10
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชม เอาเดี๋ยว
น้อยตัวไปอีก
บ่าวเฒ่าจะเขียนให้นะครับท่านผู้ชม แต่ว่าสูตรนี้หลักร้อยได้ 4 กับ 6
ได้ 4 กับ 6
หลักสิบได้ 1
ได้ 1
หลักหน่วย
0 กับ 1
0 กับ 1
เน้นที่ 1
เอานะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชม ได้ 11 กับ 10
11 กับ 10 สองตัวเท่านั้น
เออ เอานะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้กันนะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับท่านผู้ชม เอานะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับ FC แคปหน้าจอได้พี่น้องได้ พี่กรองนะครับ 1 มิถุนายน 2568 ท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นชุดเน้นเพิ่นนะครับ บ่าวเฒ่าเขียนชุดรองชุดกันไว้นำนะครับ ถ้าชุดเน้นนะครับ ชุดที่เพิ่นเด่นกะหลักร้อย 4 กับ 6 นะครับ เด่นที่ 6 ด้วยพี่น้องเด้อ หลักสิบบน 1 ตัวเดียวงวดนี้
ค่ะ
นะครับ งวดที่แล้วนี่ 0 กับ 2
0 กับ 2
แต่ว่าเพิ่นว่าสูตรคือว่า ตัวนี้มันเดินดี
ค่ะ
ก็เลยจับให้หลักสิบตัวเดียวนะครับ
ค่ะ
งวดที่แล้วมา 0
ค่ะ
ให้ 1 ตัวเดียว
แต่ก่อนก็มา 8
เอาหลักหน่วย 0 กับ 1 ผู้ใดมีหลักหน่วยแม่นๆ จับมาใส่ 1
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าเพิ่นจับให้ก็แค่
11
11 กับ 10 เท่านั้น ตัวเน้นคือ 11 นะ ผู้ใดมัก 411 ก็จับใส่เอาเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะ เพิ่นจับใส่ให้ 6 หลักร้อย 611 กับ 610 ชุดกัน นี่ครับชุดกัน บ่าวเฒ่าเขียนจับคู่ให้แต่ตัวเน้นตัวเด่นคือ77 71 27 21ตัวรองนี่ครับเพิ่นมี2สูตรชุดบน นะครับนี่ นะครับหลักร้อยคือ5กับ 2นะครับหลัก10
5 กับ 2
2กับ 7นะครับหลักหน่วย
ค่ะ 1 กับ 7
1 กับ7พี่น้องอันนี้สูตรร่องสูตรกันเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
หามาสูตรร่องพี่น้องหาผู้ใดมักสูตรร่อง
ค่ะ
เน้น77ที่กัน
เน้น7 7ที่กัน
ตัวรอง71 27 21 นะครับ
ค่ะ
เพิ่นมักเลขเบิ้ลพี่น้องสูตรเพิ่นได้เบิ้ลงวดเนี่ย
เลขมาเบิ่นงวดนี้
มั่นใจบ่
117มั่นใจอยู่ค่ะ
มั่นใจมาเบิ้ล
มั่นใจต้องมาเบิ่นงวดนี้
โอ้ค่ะ
เพราะว่ามันมีเบิ่นด้วยค่ะ
เพิ่นมักเบิ้ลเอานะครับ
เฮ็ดเบิ่นไว้ล่ะค่ะ
สูตรพี่น้องนะครับเพิ่นได้ตามสูตรท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะมันได้ตามสูตรด้วยค่ะเลขบ่สวยดอก
หาผู้ใดมักเด้อพี่น้องเนาะ บ่มักก็เบิ่งไว้ซื่อๆพี่น้อง
เลขล่างบ่เอาบ่คะ
ชุด 3 ตัว
ชุดล่างก็มีเด้
ชุด3ตัว
ค่ะ
ชุดกันนี่277
277
ตัวร่องคือ
2อัน7 227 2 2อัน 21 271
227 221 271
ค่ะ4คู่
สี่คู่ ชุดล่างจังให้พี่กองคำนวณดีๆก่อนพี่น้อง
ค่ะ เฮ็ดไว้แล้วล่ะค่ะ
นะครับ จังมาเบิง
ค่ะ
นะครับ อันนี้ชุดบน
ค่ะชุดบนทั้งสองฝั่งเลย
พี่น้องนะครับผมหามาคาชอบเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะครับชุดบนก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไปได้ นะครับ ชุดบน นะครับ3ตัวนะครับ611 610นะครับอันนี้เป็นชุดกันชุดร่องนะพี่น้องเด้ออีกสูตรหนึ่งคนละสูตร
ค่ะ
นะแต่ว่าเพิ่นให้เน้นสูตรนี้
ค่ะ
นะครับผม เอาอากาศร้อนมื้อนี้ นะครับอากาศร้อน
ค่ะ
<laughs> มักนี่บ่
ค่ะ
11กับ 10
มัก11 นี่แหละค่ะ มัก11นี่แหละค่ะ
นะครับ เอาหาผู้ใดมีหลักหน่วยแม่นๆท่านผู้ชมจับมาใส่หลักสิบเพิ่นให้หลักสิบให้หนึ่งตัวเดียว
ค่ะ ให้หนึ่งตัวเดียวงวดนี้
งวดที่แล้วศูนย์มานะครับศูนย์มาหลักสิบแต่ว่าหลักหน่วย
ค่ะ งวดก่อนกับ8มาหลักสิบกับ 88
ผู้ ใดมีหลักหน่วยแม่นๆจับมาใส่หลักสิบเพิ่น
ค่ะให้ตัวเดียวงวดนี้
มั่นใจว่าหนึ่งมาหลักสิบ
หนึ่งมาหลักสิบค่ะงวดนี้
ชุดบน
มาบน
มาบนท่านผู้ชม
ค่ะ นี่มาบนหลายงวดนี่มีแต่บนเด้
งวดที่แล้วก็มาศูนย์
งวดก่อนกับ88กับมา8งวดนี้ก็มา0
งวดนี้ก็เลยมั่นใจหนึ่ง
งวดนี้ก็มา1ค่ะ
ก็เลยมั่นใจ
ขีดเป็น0กับ5เลยเสียให้เป็น3มันลดไป2แต้มค่ะคืองวดก่อนเนี่ย งวดก่อนกับ0ก็เลยเอา2ออกเอาแต่0บัดนี้มันเป็น0หลักหน่วยก็เลยลดเป็นแต้มนึงเป็น9มันเลยสิได้309แล้วค่ะ
ก็เลยปรับใหม่
ปรับใหม่ก็เลยสิได้ตัวนี้ชุ่มนี้บัดนี้
ปรับใหม่ก็เลยตัวนี้
มันเป็นคืองวดก่อนน่ะค่ะ
เอาท่านผู้ชมอันนี้เป็นสูตรเพิ่นปรับใหม่
ปรับใหม่ค่ะ
นะครับเพิ่นให้ได้
หน่อย หน่อยกว่าเก่า
หน่อยก็เก่า
ค่ะ
ท่านผู้ชม
หน่อยตัวกว่าเก่า มันจะได้ เน้นกับร่องอย่างละคู่
อย่างละครูเอา
อย่างละคู่ค่ะ
พี่น้องนะครับ กะเพิ่นให้มาหน่อยคู่ก็เก่าปรับสูตรใหม่
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ขอบคุณพี่กองท่านผู้ชม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่อง
ค่ะโชคๆ หมานๆ งวดนี้
ทุกท่านนะครับผม พ้อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ให้โชคให้หมานนำกันเนาะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ